เตือนภัยออนไลน์ ซี ไอ บี ครับผม ตำรวจสอบสวนกลางเตือนภัย มิจฉาชีพออกอุบาย ระดมพลกองกำลังสำรอง หลอกขอข้อมูลครับ เมื่อวันที่ เจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมานะครับ เพจกองกำกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางหรือว่า ซี ไอ บี นะครับผม ได้โพสต์เตือนภัยว่าขณะนี้มีมิจฉาชีพนะครับ แอบอ้างเป็นหน่วยงานทหาร โทรหาเหยื่อนะครับผม หลอกว่าคุณมีรายชื่อในกำลังพลสำรอง ให้ไปติดต่อหน่วยงานต้นสังกัดต่างๆครับผม แต่หากไม่หากมีความประสงค์ไม่ขอเข้าร่วมนะครับ สามารถลงทะเบียนนะครับผมผ่านทางช่องไลน์ครับผมนะเพื่อพูดคุยนะครับ จากนั้นนะครับผมมิจฉาชีพจะโทรมาบอกชื่อเลขบัตรประชาชนนะครับและข้อมูลส่วนตัวทำให้เหยื่อหลงเชื่อคิดว่าเป็นหน่วยงานทหารจริงๆครับผมเมื่อเข้าไปพูดคุยในทางไลน์นะครับมิจฉาชีพก็ให้กรอกข้อมูลต่างๆ หลอกล่อนะครับกดดันนะครับให้เหยื่อกลัว จนนำไปสู่การสูญเสียทรัพย์สินและข้อมูลสำคัญนะครับ ทั้งนี้นะครับผมกำลังพลสำรองหรือทหารกองหนุนคือผู้ที่ผ่านการเป็นทหารมาแล้วนะครับแต่ปลดประจำการกลับมาใช้ชีวิตตามปกติมีด้วยกันสองประเภทดังนี้นะครับหนึ่งครับผมผู้สำเร็จการฝึกวิชาทหารหรือว่ารอดอตั้งแต่ชั้นปีที่สามเป็นขึ้นไปนะครับผมและขึ้นทะเบียนกองประจำการจนปลดเป็นทหารกองหนุน สอง ผู้ที่ปลดประจำการปลดจากกองประจำการนะครับหรือว่าทหารเกณฑ์นะครับเมื่อครบกำหนดตามระยะเวลาที่กำหนดครับผมนะโดยการดำเนินการเรียกพลกำลังพลสำรองมีขั้นตอนดังนี้นะครับหนึ่งครับผมมณฑลทหารบกแจ้งไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดขอพื้นที่กำลังพลสำรองมีภูมิลำเนาที่อยู่นะครับผมตามที่อยู่นะครับสองออกหมายเรียกพลหรือว่าตพสิบห้านะครับส่งถึงผู้ถูกเรียกนะครับเพื่อปฏิบัติตามหมายแล้วก็สามนะครับนะผู้ถูกเรียกไปต้องไปรายงานตัวตามสถานที่และเวลาที่กำหนดครับผมตำรวจสอบสวนกลางหรือว่า ซี ไอ บี ครับผมขอเตือนภัยประชาชนนะครับหากพบเห็นมีลักษณะดังกล่าวอย่าหลงเชื่อการสื่อสารของทหารจะไม่มีการให้โทรหรือว่าแอดไลน์โดยตรงครับผมด้วยความปรารถนาดีจากตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบูรณ์ขอบคุณครับ